ทั่วโลกตะลึงสะกดสายตาต่างชาติ โอปอสุชาตา สวยสง่าในชุดไทยศิวาลัย สาวงามโอปอสุชาตา Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสี่ ในค่ำคืนที่สำคัญของการประกวด Miss Universe สองพันยี่สิบสี่ ณ ประเทศเม็กซิโกนะครับ ซึ่งการปรากฏตัวชุดสิริพัฒน์ปลาศิวาลัยจากแบรนด์เทวิตอันงดงามทำเอาสะกดสายตาต่างชาติไม่น้อยเลยนะครับ สำหรับชุดไทยศิวาลัยเป็นอีกหนึ่ง silhouette ของชุดไทย ที่นิยมใช้กันในปัจจุบัน เริ่มกลับมานิยมนะครับ เมื่อสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงริเริ่มฟื้นฟูเครื่องแต่งกายไทย โดยทรงออกแบบชุดไทยพระราชนิยม ซึ่งเป็นหนึ่งในชุดที่ทรงโปรดปรานสำหรับงานพระราชพิธี โดยริเริ่มโครงการนี้หลังจากเสด็จเยือนยุโรปและสหรัฐอเมริกา ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสาม เพื่ออนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมของไทย และทรงสวมเป็นครั้งแรก ในงานเลี้ยงของสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สอง ออกแบบโดยแบรนด์บอลแมน ชุดศิวาลัยกลายมาเป็นสัญลักษณ์ของวัฒนธรรมไทยในเวที Miss Universe สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ซึ่งโอปอสุชาตาสวมใส่อย่างโด่งดังในช่วงการเก็บตัวการประกวด ซึ่งชุดที่โอปอสวมนั้นมีดีเทลงานปักผ้าลายดอกอย่างประณีตด้วยด้ายสีทองและลวดลายดอกไม้ ส่วนสบายหรือว่าผ้าคาดไหล่นะครับ ประดับด้วยเพชรและคริสตัลสวารอฟสกี้ ส่วนกระโปรงทรงสโลง ประดับลวดลายราชวงศ์นะครับ เข็มขัดประดับเพชร แน่นอนว่าชุดไทยประยุกต์นี้ให้ความรู้สึกที่โมเดิร์นแต่ว่าสง่างามและน่าเกรงขามในพลังของความเป็นหญิง เครื่องประดับประกอบด้วยสร้อยคอเพชร และกระเป๋าคลัตช์รูปหงส์สีทองประดับด้วยคริสตัลสวารอฟสกี้ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความเจริญรุ่งเรือง และรองเท้าที่ได้รับแรงบันดาลใจจากการออกแบบของราชวงศ์แบบดั้งเดิม ซึ่งทำจากหนังมันวาวสีทอง โดยแน่นอนว่าทางทีมงานไทย และเธอเองนะครับมีความตั้งใจให้ชุดมีความเชื่อมโยงถึงสีของมงกุฎในปีนี้ด้วยนะครับ
Wow.
ส่วนมงกุฎ Miss Universe ปีนี้นะครับนำเสนอมงกุฎไข่มุกทะเลใต้สีทอง อันหายาก เป็นมงกุฎประจำตำแหน่ง
Wow.
Miss Universe สองพันยี่สิบสี่ ปีนี้ นอกจากความสวยงามแล้ว ไข่มุกสีทองนี้นะครับ ถือเป็นอัญมณีประจำชาติของฟิลิปปินส์ ตัวมงกุฎถูกรังสรรค์ขึ้นด้วยขั้นตอนกว่า สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ขั้นตอนตลอดระยะเวลา ห้า ปี โดยตั้งใจให้มีความสื่อถึงตัวแทนของความเจิดจ้าของการอยู่ร่วมกันของเรากับธรรมชาติ ตราบที่ยังมีไข่มุก ชีวิตก็ยังเปล่งประกายในทุกช่วงเวลา ซึ่งแน่นอนว่าชาวต่างชาตินะครับ เมื่อได้เห็นชุดที่โอปอใส่ก็ต่างว้าวกันไปตามๆกัน อย่างเช่นชาวต่างชาติท่านนี้ได้มาแสดงความเห็นว่าชุดไทยไม่เคยเห็นมาก่อน ความสวยงามที่มีความคลาสสิก มันทำให้ดูมีเสน่ห์ ซึ่งท่านต่อมานะครับ ท่านนี้มากล่าวว่า สวยทุกคนเลย แต่สาธารณรัฐโดมินิกันสวยกว่า แต่อย่างไรก็ตามหากโดมินิกันไม่เข้ารอบ ฉันก็อยากเชียร์ไทยเหมือนกัน ซึ่งคอมเมนต์ต่อไปนะครับท่านนี้มากล่าวว่าประเทศไทยสวยงามจริงๆและคอมเมนต์ท่านต่อมานะครับได้มาแสดงความเห็นว่า ฉันอยากให้เปรูได้มงกุฎนั้นจริงๆแต่ถ้าเปรูไม่ชนะ ฉันก็อยากให้เป็นไทยครับชุดไทยสวยงามจริงๆในขณะที่ท่านต่อมาได้มาแสดงความเห็นว่าโอ้โหประเทศไทยชุดเธอสง่างามในชุดสีทอง และคอมเมนต์ต่อไปท่านนี้นะครับได้มาแสดงความเห็นว่า ผู้หญิงคนนี้ใครกันเธอสวยจริงๆและท่านต่อมานะครับก็มาแสดงความเห็นต่อไปอีกว่าเรารักประเทศไทยจากเม็กซิโก คอมเมนต์ต่อไปท่านนี้นะครับได้มาแสดงความเห็นต่อไปว่า ประเทศไทยอาจติดท็อปห้า Miss Universe คนใหม่นี่คือโอกาสของพวกเขา ซึ่งท่านต่อมานะครับก็ได้มาแสดงความเห็นว่าโอ้โห Miss Thailand คนสวยรักมากเธอสวยจริงๆ คอมเมนต์ต่อไปนะครับท่านนี้ได้มาแสดงความเห็นต่อไปอีกว่า ประเทศไทยโชว์ชุดประจำชาติไทยอย่างยิ่งใหญ่ และท่านต่อมานะครับท่านนี้มากล่าวว่า ตอกย้ำว่านี่เป็นหนึ่งในตัวแทนชุดประจำชาติที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมา ไม่เพียงแต่ผู้ชมตะลึงเท่านั้นนี่ตอกย้ำว่าเป็นหนึ่งในตัวแทนชุดประจำชาติที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมา และท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่า ชุดประจำชาติที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมี และคอมเมนต์ต่อไปท่านนี้นะครับมากล่าวว่า นี่เป็นหนึ่งในชุดที่สวยที่สุดใน Miss Universe สองพันยี่สิบสี่ เธอดูเหมือนเทพธิดา ซึ่งท่านนี้นะครับมากล่าวว่าอย่างน้อยสาวไทย ดูแล้วช่างมีมนต์ขลังจริงๆดูเหมือนมีเรื่องราวมากมายในชุดนี้ ซึ่งท่านต่อมานะครับ โดยคนนี้นะครับได้มาคอมเมนต์ต่อไปอีกว่า พวกเขาเลือกชุดที่ใส่ได้เหมาะสมกับนางแบบของพวกเขา ซึ่งคอมเมนต์ต่อไปท่านนี้นะครับมาชื่นชมว่า ดูงดงามส่งความรักจากฟิลิปปินส์ ในขณะที่ท่านต่อมานะครับมากล่าวว่า สวยงามอย่างไทย ซึ่งคอมเมนต์ต่อไปนะครับท่านนี้มากล่าวว่าเธอน่าจะติดสิบอันดับแรกที่ดีที่สุด และคอมเมนต์ต่อไปท่านนี้มากล่าวเสริมว่า Thailand so beautiful และคอมเมนต์ต่อไปท่านนี้นะครับมากล่าวต่อไปอีกว่า ชุดของไทยดูดีมีเสน่ห์ดี และท่านนี้นะครับมากล่าวว่า รายละเอียดของชุด มีธงเม็กซิโกด้วยชุดของไทยสร้างขึ้นมาด้วยความใส่ใจ ในชาติของเม็กซิโกฉันเชียร์คุณเหมือนกันประเทศไทย และคอมเมนต์ท่านต่อมานะครับคนนี้มากล่าวว่า โอปอคุณมีความสวย มีความสง่า ตัวของเธอเปล่งประกาย และคอมเมนต์ต่อไปท่านนี้นะครับก็มากล่าวเสริมว่า ขอให้ประเทศไทย ติด top five รักคุณจากเม็กซิโก คอมเมนต์ต่อไปครับ ประเทศไทยมีเสน่ห์มากในชุดไทยนี้และสง่างาม และเธอก็เป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตน และดูมีมารยาท ครับนี่เป็นคอมเมนต์ของชาวต่างชาติบางส่วนนะครับ ที่ผมนำมาให้เพื่อนๆเนี่ยได้รับชมรับฟังกันนะครับ ซึ่งใน Ig ของ Miss Universe นะครับ มีเป็นหมื่นคอมเมนต์เลยนะครับ ซึ่งใน Facebook ก็เช่นกันนะครับ มีหลายพันคอมเมนต์เลยนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ของเพจ Miss Universe ไว้ให้นะครับ ก็เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยของเรานะครับ ก็ไปเชียร์เธอกันด้วยนะครับ ก็บอกว่านะครับปีนี้เนี่ยตัวแทนของไทยเนี่ยเป็นที่จับตามองของสื่อหลายสำนักนะครับ ทั้งสื่อท้องถิ่นของเม็กซิโก และเพจนางงามทั่วโลกที่ยกโพลจัดอันดับให้โอปอเนี่ยติด top ห้านะครับ แล้วก็มีลุ้นมงด้วยนะครับ ก็คนไทยก็เตรียมเกาะขอบจอนะครับ เสียงกรี๊ดตะโกนเชียร์โอปอได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอตัวลากันไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ